เรื่องราวชีวประวัติของไอรีนาเซนเลอร์ วีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่ที่กล้าหาญและเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ เธอทำการแอบพาเด็กชาวยิวกว่า สองพันห้าร้อย ชีวิตหนีออกจากโปแลนด์ในช่วงที่นาซีเข้ารุกราน จนทำให้เด็กๆรอดพ้นจากค่ายกักกันอันโหดเหี้ยมไปได้ สวัสดีครับ ผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Courageous Heart of Irena Sendler เธอจะใช้วิธีใดพาพวกเด็กๆหนีมาร่วมลุ้นเอาใจช่วยเธอ และมารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นาซีเยอรมันใช้อำนาจอันไม่ชอบธรรมลุกรานชาวยิวไปทั่วโลก ชาวยิวในโปแลนด์ก็หนีไม่พ้น นาซีบุกเข้ามาและไล่ล่ากดขี่ชาวยิว ทำให้พวกเขาต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ และหวาดกลัวตลอดเวลา โดยเฉพาะชาวยิวที่ยากจนก็ยิ่งถูกจัดให้เป็นพลเมืองชั้นล่าง ก็สุดกว่าเดิม จนน่าอนาจใจ ภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ ยังมีหญิงสาวผู้ใจดีสูงส่งคนหนึ่ง เธอชื่อว่าอารีนา เธอเป็นคนโปแลนด์แท้ๆ เกิดและโตในประเทศที่เคยสวยงามและสงบสุขแห่งนี้ อารีนาเป็นลูกสาวของหมออาสาผู้ใจดี รักษาคนป่วยด้วยราคาถูกแสนถูก หรือถ้าเป็นคนยากไร้ เขาก็ไม่คิดเงินเลยสักแดงเดียว อารีนาเลยได้ ดี เอ็น เอ ความช่วยเหลือนี้มาจากพ่อเต็มๆ หลังจากพ่อตาย เธอก็อาศัยอยู่กับแม่ที่มีโรคประจำตัวเพียงสองคน และเธอก็อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมตลอดมายิ่งในช่วงสงครามแบบนี้ อารีนาก็ไม่เคยคิดนิ่งดูดาย เธอคอยช่วยเหลือทุกคนที่ช่วยได้ ไม่สนชนชั้นฐานะเลย หรือศาสนาใดๆก็ตาม กลางดึกคืนหนึ่ง อารีนาได้รับสายจากเพื่อนว่ามีเด็กชาวยิวคนหนึ่งหนีทหารและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เขารออยู่ที่บ้าน เธอก็ไม่ลังเลเพื่อไปรับตัวหนูน้อยทันที อารีนาดูแลเด็กน้อยและให้ความอบอุ่นเธอตลอดทั้งคืน พอรุ่งเช้า เธอก็จะพาหนูน้อยไปฝากไว้กับพวกของเธอ เพื่อรอบ้านใหม่ที่ยินดีที่จะรับเด็กชาวยิวไปซ่อนตัวต่อไปพอเสร็จจากบ้านส่งหนูน้อย อารีนาก็ตรงไปที่สลัม เพื่อไปดูว่ามีอะไรที่เธอจะพอช่วยเหลือได้บ้างไหม เธอหดหู่ใจเหลือเกิน ที่ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของคนในนั้น พวกเขาอดอยากกันมาก เด็กตัวเล็กๆต้องนั่งทนหนาวในพื้นที่ที่สกปรก แถมผอมโซ เพราะไม่มีอะไรจะกินแล้ว เธอเดินไปเจอสองคนพี่น้องที่นั่งอยู่ริมถนน ก็อดไม่ได้ที่อยากจะยื่นขนมปังให้พวกเขาได้พอจะมีอะไรตกถึงท้องบ้างอารีนามาที่นี่ก็เพราะเธอตั้งใจจะไปปรึกษาหารือกับบาทหลวง เรื่องหนูน้อยที่เธอเพิ่งรับมาเมื่อคืน ว่าพ่อบาทหลวงว่าพอจะมีทางไหนที่จะพอช่วยซ่อนตัวเจ้าตัวเล็กจากนาซีได้บ้าง บาทหลวงคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คอยให้การช่วยเหลือชาวยิวแบบลับๆ ร่วมกับอารีนามาตลอด เขาค่อนข้างที่จะหนักใจ เพราะในยามสงครามแบบนี้ ผู้คนก็ลำบากกันหมด แถมพวกทหารนาซีก็ขู่ไว้ว่าถ้าบ้านไหนบังอาจหยิบยื่นน้ำใจให้ชาวยิวก็จะโดนเล่นงานไม่ต่างกัน จึงไม่ค่อยมีใครกล้าเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยคนที่ไม่รู้จักหรอก แต่เขาก็สัญญาว่าจะหาบ้านใหม่ให้หนูน้อยอยู่ให้ได้อารีนาก็เดินทางต่อไปเพื่อไปหาบ้านเพื่อนซี้ของเธอที่ชื่อว่าเอวา ครอบครัวของเอวาเป็นชาวยิวทั้งครอบครัว ตั้งแต่ที่พวกนาซีเข้ามา ครอบครัวของเธอก็ลำบากมาก ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ นี่สามีเธอก็โดนทางการควบคุมตัวไปแล้ว เพียงเพราะแค่เป็นชาวยิวเท่านั้นเอง สงสารก็แต่หนูน้อยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ต้องมาตกระกำลำบากไปด้วย เธอเอาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นกับของกินบางส่วนมาให้ เพราะสงสารครอบครัวของเพื่อนที่ต้องมามีชะตากรรมแบบนี้ อารีนาคิดว่าพวกนาซีคงไม่หยุดแค่นี้ เธอมองการไกลว่าต่อไปพวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างกับชาวยิว เธอไม่อยากให้ใครก็ตามมาเจออะไรแบบนั้น เธอจึงพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมชาวยิว โดยเริ่มจากครอบครัวของเอวาก่อนที่มันจะสายไป แต่เอวาเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การได้อยู่ด้วยกันในประเทศบ้านเกิดนั้นย่อมดีกว่าเสมอ และเธอรวมถึงชาวยิวทุกคนก็รักในศักดิ์ศรีของตัวเองกันทั้งนั้น เมื่อไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหนีไปไหนอารีนาเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนดีก็เลยไม่ได้เซ้าซี้อะไร แต่ก็จะคอยให้ความช่วยเหลือเพื่อนต่อไป สถานการณ์ตอนนี้คือนอกจากสงครามที่ปะทุกันอยู่ ยังมีโรคระบาดลามไปทั่วเมือง เธอจึงเข้าไปที่ศูนย์แพทย์เพื่อหาแนวร่วมมาทำงานช่วยเหลือสังคม เธอต้องการที่จะฉีดวัคซีนป้องกันให้กับทุกคน และดูแลพวกเขาอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะชาวยิวในสลัมที่กำลังลำบากกันอยู่ บางคนก็กำลังนอนรอความตายเสียด้วยซ้ำ มีคนในศูนย์ส่วนมากที่เห็นด้วย และพร้อมช่วย แต่ก็มีบางส่วนที่มีอคติต่อชาวยิว พอได้ยินว่าอารีนาจะไปช่วยคนในสลัมก็ขอโบกมือบ๊ายบายไม่เอาด้วยทันทีอารีนาไม่อาจบังคับใจใครแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน แต่ถ้าถามถึงเธอ เธอมีจิตใจที่พร้อมที่จะช่วยเหลือชาวยิวเหล่านั้นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ทีมของเธอไม่รอช้า รีบเอาหน่วยแพทย์เข้าไปในสลัมเย็นวันนั้นเลย สเตฟาเนีย สาวน้อยลูกทีมของอารีนาเมื่อมองเห็นสภาพรอบๆแล้ว ก็รู้สึกกลัวขึ้นมา อารีนาเลยให้กำลังใจว่าตอนนี้เธอก็เหมือนกับทหารคนหนึ่ง เธอจะต้องมีความกล้าที่จะต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติด้วยกัน สเตฟาเนียจึงฮึดสู้และรู้สึกชื่นชมในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของอารีนาภายในโรงนอนชาวยิวอยู่กันอย่างเบียดเสียดทั้งสกปรกและไม่เพียงพอต่อจำนวนคน ส่วนใหญ่ล้มป่วยและไม่ได้รับการรักษา เด็กตัวน้อยๆหิวโหย ส่งเสียงร้องดังไปทั่ว แววตาอันใสซื่อที่ดูเจ็บปวดเหล่านั้นทำให้อารีนานึกคิดกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้รับถึงปัญหาอันแท้จริงเลย นับตั้งแต่วินาทีนี้เธอตั้งใจมั่นว่าจะพาเด็กเหล่านี้หนีไปให้ได้ เธอต้องช่วยเหลือเด็กให้ได้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ แม่ของอารีนาเป็นห่วงเหลือเกิน การพาชาวยิวหนีนั้นมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย ไหนจะตำรวจโปแลนด์ ไหนจะพวกเกสตาโป ตำรวจนาซีอีก ถ้าถูกจับได้ขึ้นมาคงไม่ต้องเดาเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอคิดว่าเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยพวกเขาให้ได้ วันต่อมาอารีนาก็ไปต่อแถวซื้อขนมปัง เธอได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายตะโกนไล่เด็กชาวยิวให้ออกจากร้านไป จะเห็นได้เลยนะครับ แม้แต่คนโปแลนด์ด้วยกันเอง บางส่วนก็ไม่ได้ยินดีที่มีชาวยิวมาป้วนเปี้ยนให้เห็น แต่อารีนาก็ทำการช่วยพาเด็กคนนั้นออกมาเธอตรงไปที่โบสถ์และบอกแผนการกับบาทหลวง เพื่อให้เขาช่วยเหลือเธออีกแรง บาทหลวงยินดีด้วย พร้อมชี้แนวทางที่จะทำให้เธอทำงานได้ง่ายขึ้น หลังจากเสร็จธุระที่โบสถ์เธอก็ตรงไปที่โรงเรียนศิลปะลับๆแห่งหนึ่ง ที่ที่ขึ้นชื่อว่าซ่อนเด็กชาวยิวเอาไว้มากที่สุด คุณครูเป็นชาวยิว และเคยสอนศิลปะให้กับอารีนาตอนเด็กๆด้วย เธอคิดว่าคงเป็นการดีที่จะบอกแผนการของเธอให้เขารับรู้ด้วย คุณครูเตือนว่ามันมีความเสี่ยงนะกับสิ่งที่อารีนาจะทำอยู่ แต่เขาก็ขอนับถือในหัวใจอันเสียสละของเธอ พร้อมกับแนะนำให้รู้จักกับสเตฟาน หนุ่มผู้ช่วยชาวยิวที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับอารีนาและเขายังรู้ทางหนีดีๆ ในเมืองนี้ทุกจุดด้วย ถ้าร่วมมือกันก็คงทำงานง่ายขึ้นไม่มากก็น้อย สเตฟานพาอารีนาไปดูจุดลับๆทั่วเมือง ไม่ว่าจะเป็นบ้านใต้ดินที่สามารถแอบโผล่ขึ้นมาตรงท่อระบายน้ำได้ และสถานที่ลับๆอีกหลายแห่งที่จะสามารถซ่อนเด็กชาวยิวไว้ชั่วคราว ระหว่างพาหลบหนี ยิ่งได้ทำงานใกล้ชิดกัน ทั้งคู่ก็เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้น แต่วินาทีนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องรักๆใคร่ๆแล้ว ยังไงก็ต้องช่วยเด็กชาวยิวก่อนวันต่อมาอารีนาไม่รอช้า รีบพาทีมงานเข้าไปในสลัมอีกครั้ง เธอไปเจอกับหนูน้อยคนเดิมที่มักจะนั่งอยู่ริมถนนกับพี่ชายอยู่เป็นประจำ แต่น่าเศร้าที่วันนี้พี่ชายของเธอจากไปเพราะขาดสารอาหารเสียแล้ว ที่หนูน้อยยังรอดได้ก็เพราะว่าพี่ชายตัวเองเสียสละให้กินทุกวัน พวกเธอก็เลยรีบแอบพาหนูน้อยขึ้นรถพาไปซ่อนที่บ้านผู้ใจดีทันทีเสร็จแล้วเธอก็ไปบ้านเอวาเพื่อบอกเล่าสิ่งที่เธอกำลังทำให้เพื่อนฟัง รวมถึงบอกว่าเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กน้อย เธอคิดว่าจะดีกว่าไหมถ้ารีบพาเคโรลีนาหนีไปตั้งแต่ตอนนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับแม่ๆทุกคน คือการเห็นลูกออกห่างจากอกไป แถมไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ยิ่งนานวันเข้า พวกนาซีก็ยิ่งลุกรานมากขึ้น ดูเหมือนว่าตำแหน่งสังคมสงเคราะห์ธรรมดาจะไม่เพียงพอซะแล้วอารีนาก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาล ไปขอให้เส้นสายของพ่อที่อยู่ในนั้น ช่วยทำบัตรปลอมให้เธอ และทีมงานทุกๆคนจะได้เข้าไปในเขตสลัม และทำอะไรได้สะดวกมากขึ้น เพราะจะมีตาทีมแพทย์ติดไว้ด้วย พอได้มาแล้วก็เดินหน้าช่วยเหลือเด็กทันที บรรดาแม่ๆต้องบอกลาลูก เพื่อให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดีต่อไป พวกเธอขอร้องกับอารีนาว่าเมื่อสงครามจบลง พวกเธอหวังว่าจะได้พบพวกลูกๆอีกครั้งอารีนารู้ถึงความเจ็บปวดเหล่านี้ดี เธอจึงทำการเขียนประวัติโดยละเอียดของเด็กทุกๆคน ลงกระดาษเก็บใส่ขวดโหล เพื่อที่เมื่อสงครามจบลงจะได้คืนพวกลูกๆได้อย่างถูกต้องอารีนาทุ่มเททุกแรงกายแรงใจไปกับการช่วยเหลือเด็กๆเหล่านั้น เธอช่วยพวกเขาไม่ใช่แค่เพียงหนึ่งคนหรือสองคน แต่มากกว่า สองพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว และถึงแม้จะทุ่มเทเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเลย เพราะพ่อแม่ชาวยิวบางส่วน ไม่เชื่อในสิ่งที่เธอทำได้ พวกเขาแคลงใจที่อารีนาสอนให้เด็กสวดแบบชาวคาทอลิก และแสดงตนเป็นคริสเตียน มันเหมือนการสอนให้ลูกๆของพวกเขาลืมรากเหง้าและดูถูกความเป็นยิวแต่อารีนาก็ตอบไปว่าตอนนี้ต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีและชีวิตรอดแล้ว พ่อแม่ทนได้หรือที่ต้องทนเห็นลูกๆของตัวเองตาย พวกเขาจึงเข้าใจแม้มันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม พวกเขาขอบคุณอารีนาที่อุตส่าห์อุทิศตนขนาดทั้งๆที่เธอไม่ใช่ชาวยิวด้วยซ้ำเมื่อความช่วยเหลือเริ่มขยายไปวงกว้างมากขึ้นเท่าไหร่ พวกเกสตาโปก็เริ่มจับสังเกตได้ พวกเขารอเวลาที่จะจับเธอให้ได้อย่างคาหนังคาเขา และสาวไปถึงตัวการที่ริเริ่มทำอะไรตลบหลังนาซีมาลงโทษให้หมดวันหนึ่ง ในขณะที่อารีนากำลังเดินอยู่บนถนน ได้มีตำรวจโปแลนด์ที่เป็นชาวยิว ชื่อว่าลาสกี้เข้ามาคุยกับเธอ เขาบอกว่าอีกไม่นาน พวกเยอรมันก็จะทำการพาตัวชาวยิวทั้งหมดไปทรมานในค่ายกักกัน จุดสิ้นสุดของค่ายนรกนั้นก็คือความตาย เขารู้มาว่าเธอให้การช่วยเหลือเด็กชาวยิวหลายต่อหลายคนแล้ว จึงอยากให้เธอช่วยลูกชายของเขาด้วยตอนนี้ลูกชายของเขาต้องหลบหนีไปตามซอกตามตึกวันต่อวัน ไม่รู้วันไหนจะโดนพวกเกสตาโปจับได้ เขาสัญญาว่าจะเอาข่าวกรองในหมู่ตำรวจมาบอกเธอ ขอเพียงเธอช่วยเหลือเด็กๆแบบนี้ต่อไป เมื่อรู้ถึงเรื่องค่ายกักกันอารีนาก็รีบไปบอกกับเพื่อนๆทุกคนรวมถึงหนูน้อยโคโรลีนาด้วยในที่สุดแม่ของเธอก็ยอมให้ลูกไปกับอารีนาเพราะเห็นแก่ความปลอดภัยของลูกพ่อของหนูน้อยก็แอบมาบอกลาลูกด้วยพร้อมกับส่งข่าวว่าหน่วยงานใต้ดินที่ชื่อว่าเซโกตาพร้อมจะช่วยเหลือเธอแล้วในเรื่องของเงินทุนพวกเขาจะช่วยเหลือหาครอบครัวชาวโปแลนด์และพื้นที่ปลอดภัยที่จะพาเด็กๆไปซ่อนตัวด้วยยิ่งได้รับการช่วยเหลือจากเซตาโกอารีนาก็ยิ่งช่วยเด็กๆได้มากขึ้นแต่วันเวลาดีๆก็มักผ่านไปเร็วเสมอเพราะตอนนี้นาซีได้ทำการจับชาวยิวขึ้นรถไฟไปค่ายกักกันแล้วอารีนาต้องทนมองคุณครูศิลปะรวมถึงเด็กชาวยิวหลายสิบคนที่ถูกเกณฑ์ไปต่อหน้าต่อตารวมถึงสเตฟานด้วยเขายอมอุทิศตนทางทางที่รู้ดีแก่ใจว่ามันมีทางหนีรออยู่เพื่อจะไปช่วยคุณครูดูแลเด็กๆแต่คุณครูก็ขอให้เขาหนีไปซะเพื่อที่จะให้เขาใช้ความสามารถช่วยเหลือเด็กๆคนอื่นๆที่ยังพอมีโอกาสต่อไปอารีนาเดินกลับบ้านด้วยจิตใจที่เศร้าอย่างที่สุดกับเหตุการณ์ที่ต้องเจอวันนี้แต่นับว่ายังมีเรื่องดีๆที่สเตฟานหนีออกมาได้ทั้งคู่จึงสัญญากันว่าลืมเรื่องทุกโศกทั้งหมดไปก่อนและช่วยกันพาเด็กๆหนีต่อไปพวกเขาทำทุกวิธีทางไม่ว่าจะพาเด็กใส่กล่องเครื่องมือหนีออกมาพาออกไปด้วยรถขนมันฝรั่งและอีกหลายๆอย่างที่พอจะทำได้เธอตามหาตัวลูกชายของลาสกี้จนเจอและบอกให้เขาไปเจอกันที่จุดนัดพบในวันรุ่งขึ้นเธอตรงไปที่บ้านของเอวาและพาหนูน้อยเคโลหนีไปด้วยเป็นจังหวะเดียวกันกับพวกเกสตาโปเข้าจู่โจมเธอจึงถูกจับได้พร้อมหนูน้อยลาสกี้ก็แอบช่วยเหลือเธอให้หนีไปได้สำเร็จน่าเสียดายที่ลูกชายของเขาโดนจับไปได้เสียก่อนลาสกี้รีบเข้าไปหาลูกและยอมขึ้นรถไฟไปกับลูกไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเมื่อรถไฟแล่นออกมาได้สักพักระยะหนึ่งเขาก็ทำการใช้ขากระแทกไปที่พื้นรถไฟจนมันเปิดออกเขาบอกให้ลูกชายหนีไปซะรอจนกว่าที่จะมีคนมาช่วยเหลือแม้จะต้องจากลากันและไม่รู้เลยว่าจะได้เจอกันอีกหรือไม่แต่มันก็ดีกว่าที่จะเอาชีวิตของลูกชายสุดที่รักไปเสี่ยงในค่ายกักกันนั้นหนูน้อยรอดจากรถไฟมาได้สำเร็จแต่เขาก็ต้องมามองดูพ่อที่กำลังมุ่งหน้าไกลออกไปจากเขาทางด้านของอารีนาก็กลับบ้านและเตรียมตัวส่งแคโรลีนาไปอยู่กับโบสถ์เพื่อซ่อนตัวเธอไว้ก่อนเธอบอกให้หนูน้อยอดทนจนกว่าจะถึงวันที่ได้พบกับครอบครัวอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานเรื่องที่เซตาโกร่วมมือกับเอลิน่าช่วยเหลือเด็กชาวยิวก็ถึงหูนาซีจนได้พวกเขาบุกมาที่บ้านและจับอารีนาไปเพื่อรีดเอาความลับจากเธอพวกเขาทรมานเธอสารพัดจนขาเธอหักแต่เธอก็ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่เพียงคนเดียวที่โดนจับมานาซีสืบจนเจอทีมงานของพวกเธอทุกคนและจับมารีดความลับเหมือนกันแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่ยอมหักหลังและบอกความลับเลยพวกเธอทุกคนถูกจับไปขังไว้ในคุกใต้ดินให้อดข้าวอดน้ำเหมือนนักโทษคนหนึ่งและเมื่อจะเค้นยังไงก็ไม่มีใครเปิดปากพูดทุกคนจึงถูกตัดสินโทษประหารชีวิตทันทีทีมงานของเธอโดนนำตัวไปประหารทั้งหมดมีเพียงอารีนาคนเดียวที่เซตาโกใช้เส้นสายติดสินบนเจ้าหน้าที่และช่วยเหลือเธอออกมาจนได้แม้จะรอดออกมาแต่เธอก็ต้องทนเห็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเธอโดนประหารไปเธอจึงตั้งมั่นว่าจะอุทิศตนให้มากแทนเพื่อนๆของเธอที่จากไป คนในเซตาโกมาช่วยอารีนาและพาเธอไปบอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะต้องหนีไปก่อน แม่ของเธอบอกว่าเธอคือลูกสาวที่แม่ภูมิใจและนับถือในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเธอเหลือเกิน อารีนาเธอหนีไปอยู่ที่ห่างไกล และได้เจอกับสเตฟานอีกครั้ง จนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลง เธอมีชีวิตที่ยืนยาวมาจนแก่ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และเมตตาเสียสละดังเดิม ผู้คนได้รับรู้เรื่องราวของอารีนาและนับถือในหัวใจที่บริสุทธิ์ของเธอ หนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ต้องนับถือในความเสียสละความกล้าหาญและความรักที่อารีนามีต่อเพื่อนมนุษย์ที่กำลังลำบากอย่างแสนสาหัสจริงๆนะครับ และแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่ามันเสี่ยงถึงชีวิต แต่เธอก็ยินดีที่จะทำเพื่อช่วยเหลือพวกเขาใช่ไหมล่ะครับ ถ้าโลกของเราปราศจากความรุนแรง และมีคนแบบอารีนาเยอะก็คงจะดีไม่น้อย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ